แม่น
เอาเลยบอก
อ่า
สวัสดีค่ะก็มาพบกับช่องรัชนีพาซ่านะคะตอนนี้เราอยู่ที่บ้านป้า
เข้าสู่ช่องยายจำลองสหายลุงพล นะ
เออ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 ไปที่เลยแล้ว
จำลองค่ะ แต่ว่าตะลึงตกใจนิดนึงว่าป้ายมาดิพีทมาอยู่ที่บ้านป้าจำลองได้ยังไง
เดี๋ยวเรามาเริ่มสัมภาษณ์อ่า
เดี๋ยวเราจะมาถามนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตัวแทนจำหน่ายอันดับหนึ่งของมาดิพิษนะครับ
รัชนีดูเห็นหน้ายายไหม
เห็นเห็นจ้ะเป๊ะ
อ้าว อันนี้ก็คืออะไรแล้วมันล็อกไว้บอกพี่ออเตอร์
โอเค
อ่ะโอเคซิกแลต
ก่อน
อ่ะเปิดอ่ะ
อ้าว
เปิดยัง
มันเป็นอะไรนี่
เอา
เปิดแล้วตัวนั้น
หนึ่งสองสาม
เพื่อนเราบอก
เปิดแล้ว
test
อ๋อค่ะเอาเลยสะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
thank you เอาเลย
แอนดู
มันมืดปรับให้
อ่ะเดี๋ยว ปรับกล้องอีกนิดนึงฮะนั่งกลางๆหน่อยครับยาย
อ่ะ
คนดารานี่เนาะ
ดารานี่ยากจริงเลยดาราดาราดารา
ดารานะคะ
กินอิ่มมันยาดาราก็กินอิ่ม
ดาราคิดอีก
ดารากินอิ่มนะคะ
กินข้าวอิ่มค่ะ
เราจะมาถามถึงอะไรคะ
ถามเรื่องป้ายเรื่องป้ายมาได้ยังไง
เรื่องป้ายข้างหลังไงคะ
ท่านได้แต่ใดมาครับ
อ๋อป้ายบอกค่ะ
ทำไมพิ พิเศษกว่าคนอื่นจัง
ครับ ได้แล้ว
ป้ายอันนี้ก็ชามาดิพิษมามอบให้อ่า เด็กหญิงจำลองค่ะ
เด็กหญิง
เด็กหญิงจำลอง
อ๋อเด็กหญิงจำลองนะคะ
อ่าเออสินะเออ
เอ่อน่าจะมีอะไรพิเศษนะ ผมว่า
มีมีอยู่ค่ะ
พิเศษค่ะจัดให้พิเศษแบบขนาดนี้เนาะ
อืม
มีพิเศษอยู่นิดหน่อย
คือยอดขาย
มีคือว่า FC ก็รักยายสนับสนุนซื้อชามาดิพิษของยายค่ะ
จ้า
ยอดขายอันดับหนึ่งนะครับเนี่ย
นะ
ยอดขายอันดับหนึ่งค่ะ
อ่ายายก็ ยายก็ดีใจแล้วก็ทางผู้บริหารทางชามาดิพิษเพิ่นก็มามอบป้ายอะทองคำให้ค่ะ
ป้ายทองคำ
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 นี่นะคะป้าย
โอ้ป้ายทองคำ
ทำไมถึง
จ้า
จริง
เรียกป้ายทองคำครับ
ยาย ยายเป็นคนตั้งเองว่าป้ายทองคำค่ะ
อ๋อ
ป้ายทองคำสำหรับยายจำลองนะคะอ่ายายจำลอง
ครับ
ขายขายชามาดิพีชนี้
จะตั้ง
เท่าเทียบกับมาปริญญาตรีเลยนะคะนี่
ค่ะ
คือความ
ค่ะ
กว่า
สามารถ
คือ
อีกเนาะ
ความสามารถในการขายนะ
ความสามารถ
ความสามารถ
เท่ากับ
พิเศษ
ในการ
เท่ากับคนเรียน
นะคะ
ขาย
สูงๆเลยนะทั้งๆที่ความความรู้ของป้าจำลองนี้
จ้า ไม่ได้เรียน
ไม่ไม่ไม่มีความรู้
ไม่มีความรู้อะไรนะเออมากมายนะ
ไม่ได้ปอไหนเลยใช่ไหม
ความรู้มีเพียงแค่ชั้นป .4 นะ
ๆข้อสี่
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ก็ขายชามาดิพิษเลี้ยงครอบครัว
นะ
แล้ว
โอ
อ๋อ
ก็อ้่าที่ได้มาวันนั้นน่ะ วันที่ยายไปรับทรัพย์น่ะ ยายก็ดีใจอยากร้องไห้ แต่ก็ไม่เท่าที่จะเจ้าของมาอยู่บ้านยาย
อืม
มาเยี่ยมยายวันนั้นน่ะ ยายก็ดีใจยายก็ร้องไห้
เออ ครับ
แต่วันที่ไปรับอันทรัพย์นั้นยายก็อยากร้องไห้อยู่แต่ก็อดกั้นไว้นิดหน่อย
ครับ
ก็เขาก็มาให้เกียรติเราเนาะให้เกียรติยายมาเยี่ยมถึงที่บ้านยายก็ขอขอบคุณอ่าผู้บริหารชามาดิพิษนะ ที่มามอบสิ่งดีๆ ให้ยายนะคะ
ครับ
แล้วยายก็ภูมิใจในจุดนี้ค่ะ วันนั้นน่ะ ยายก็ดีใจมากๆค่ะ
แล้วเงินก้อนแรกที่ได้จากมาดิพีนี่เอาไปทำอะไรนะ
เงินก้อนแรกก็สะสมเก็บไว้แล้วก็จะมาสร้างบ้านไว้ก่อน
อ๋อ
แต่
ทำบ้าน
เก็บไว้
ตอนนี้
ก่อน
ทำบ้านต่อเติมเนาะ
มันยังติดต่อช่างยัง เดี๋ยวก็ติดต่อช่างแถวแถวนี้แหละค่ะ
อ๋อนะครับ
แถวบ้านเราแถว
เดี๋ยวก็เริ่มเริ่มจะติดต่อบ้านช่างกันเนาะ
ใกล้ๆอ่าเริ่มแล้ว
มาแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้ก็น้ำท่าก็ไม่ค่อยจะมีเนาะ
ค่ะ
มันก็
คือมันแรง
มันไม่มีน้ำ
มันลำบากการที่
ต้องรอ
อ๋อ
ทำบ้านอยู่นิดหน่อยนะ
ต้องใช้น้ำเนาะ
เพราะแถวนี้ต้องใช้น้ำภูเขา
ใช่
มันหน้าแล้งไม่มีฝนโอ้โห
ใช้น้ำภูเขาเวลาเรามาฉาบปูนฉาบอะไรแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
ใช้น้ำเยอะหน่อยเนาะ
ต้องเตรียมการไว้ก่อน
อ๋อ
ครับ
สำหรับยายนะคะ
เขาอืม
จ้า
แต่ยายก็ดีใจทุกสิ่งทุกอย่างที่ FC สนับสนุนยายช่วยซื้อชาให้ยายนี่ยายก็ขอบคุณค่ะ ที่ยายได้ป้ายนี้มาก็เพราะ FC ทั้งนั้นค่ะ
ครับ
อ๋อ
อืม
อ่าแล้วก็จากเจ้าของบริหารด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใจดีค่ะ
มาเยือนป้า
อ๋อค่ะ
เอ่อคุณเจรัชนีค่ะ
จำลองถึงบ้านนะครับ ครับ
เพิ่นก็เป็นคนอ่ามีความเมตตาเนาะที่หยิบยื่นให้ยายทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ยายก็จะเรียนรู้ไปกับเพื่อนตลอดค่ะ
ครับ ต่อไปนี้ก็ไม่ต้อง
เพื่อ
อ่าก็แค่ไลฟ์สดแล้วก็ให้เขาดูตามเบอร์โทรเลยเนาะ
ป้านี่ละเพราะว่ายกขึ้นก็อ่านไม่เป็น
อ่า เห็นเลยนะครับ
เออ
อืมยกขึ้นก็
ยกขึ้นมาก็เห็นเลย
เห็น
อ่าน
นะครับ
เลยนะคะ
อืม
ดูนะครับ
มาดามคราวนี้เนาะ
จะได้ไม่ต้องงง เออ
อ่าครับ
เพราะไลฟ์สดก็เห็น
ต่อไปยิ่งจะจะได้เยอะเนาะมีแบบนี้แล้ว
ครับนี่อันนี้ก็สุด แล้วก็ป้ายโปรก็มีนะครับโปรอะไร
เรา เราต้องไปทำที่บ้านบ้างเลย
มีทั้งโปรมีทั้งอะไรค่ะจัดให้แบบ
ก็มีทุกอย่างครับ เบอร์โทรโปร
หรู้เลย
อ่า
แล้วก็ป้ายทองเนาะ
นะคะ
FC ก็จะได้ไม่ต้องถามว่าเพื่อนเห็นอยู่แล้วนะ
อ
เมนื
ม
ไม่ต้องถามเบอร์โทรอะไรอะไร
ค่ะแม่นค่ะ
เบอร์โทรอะไรก็
เงี้ยนะ
ดูเลยนะครับอ่า
ให้ให้เบิ่งเอาข้างหลังอืม
add ไลน์ add ไลน์มีหมดนะครับ
มีหมดเลยค่ะ
มีหมดเลย
อ่ะขอบคุณขอบคุณมาริพิษผู้ใจดีนะครับ
มีเพียบพร้อมเลยนะคะ
ที่มาทำป้ายให้
อ่า
ค่ะก็ขอบคุณค่ะ
ป้าโดย
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะมา
โดยเฉพาะเลยเนาะโดยเฉพาะเลยครับได้คน
อ่า
ทำให้คุณมาดามนะคะโดยเฉพาะเลยเนาะ
เดียวนะครับ ได้คนเดียวนี้นะครับ
ค่ะเพราะว่าเป็นเป็นมือหนึ่งค่ะเป็น
ได้คนเดียว
มือหนึ่งมือหนึ่งตอน
มือหนึ่ง
มือมือปือโปรนะ
นี้มือหนึ่งเลยนะครับ
ยายก็ขอขอบคุณอ่ายูทูบเบอร์ทุกคนแล้วก็แม่บ้านผู้ใหญ่
คะขายชามาได้พิษ
สอง
จ้
แล้วก็
หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
าขอบคุณค่ะ
งวดล่าสุด
เหรอ
แล้ววันนี้ก็คนที่มา
เลย
มามาไหว้ชุดใหญ่จัดลำชุดใหญ่ฮะก็ชุดท้ายก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทคือกันนะ
นะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอีกแล้วนะครับ
เอาไปแทงเลยเด้อ เอาไปซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะ
อ่ะขอบคุณมากคร
อ่า เอาไปั
บ
ค่ะ
ซื้อเลย
ขอบคุณ
โอ
ขอบคุณ
ค่ะ
ป้าจำลองมากครับ
ก็
มาดา
เคค่
ขอบคุณ
ที่ให้เรา
มมาก
ค่ะ
ะ
สัมภาษณ์นะ
นะคะ
ขอบคุณมาดาม
ครับ
ค่
อ่
มากค่
ะ สวัส
า
ค่ะ
ดีค่
ะ
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบ
ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ
ก่อนนะคะค่ะป้าจำลองยินดีต้อนรับ
จ้าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้
ค่ะ
จบก่อนนะคะ
นะคะ สวัสดีค่ะ
อ่า
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ
อ่า
ค่ะฝากจบเองก็ได้
ยายก็จบคลิปเหมือนกันนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ ขอจบแค่นี้นะคะ
อ้าวนู่นไปทำ.